อ่าสวัสดีครับ นะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับณสากเหล็กเนาะ อ่า วันนี้ก็ ผมก็โหตื่นเต้น เมื่อวานเมื่อวานครับเมื่อวานแต่เมื่อวานไลฟ์ไม่ทันนะครับแต่โหได้พาบ้านมาหนึ่งชุดนะครับอันนี้ก็ อ่า เขาเป็น เคยพิจิตรนะครับเป็นคนกรุงเทพมหานครนะฮะ ก็ มีพระจำนวนหนึ่งบอกว่าให้ผมเหมานะครับ ให้ผมเหมาแล้วก็ มีจำนวน หลายองค์มากนะฮะ เขาบอกว่าเป็นพระหลวงปู่โต๊ะ นะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยพ่อเขาเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะ ก็ได้รับ รับจากมือหลวงปู่โต๊ะเลย จำนวนหลายองค์นะครับผมก็รีบไปเลยผมก็คิดในใจว่ายังไงก็ต้องเป็น อย่างน้อยก็ต้องมีพระปิดตาเนื้อเกยทรงเกสรหลวงปู่โต๊ะมั่งแหละ นะฮะเขาบอกว่าได้รับจากมือเลยสมัยก่อนนี้ได้มาเป็นถุงๆย่ำๆผมกะแล้วเงินล้านหนึ่งไม่พอแน่ <laughs> ไม่พอซื้อ นะฮะก็ปรากฏว่าเป็นเป็นเป็น พระอย่างอื่นเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็ก่อนอื่นเลยต้องฝากกดติดตามนะครับนะฮะช่องของผมด้วยบารมีพุทธะนะครับก็เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนะครับ ก็ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ดนะฮะตามนี้เลยตามนี้เลยเนาะ นะเดี๋ยวเรามานะฮะปรากฏว่าไปเมื่อวานนี้ก็ไปซื้อมาชุดหนึ่งนะครับปรากฏว่าเป็นพระชุดนี้นะครับนะฮะ จริงๆไม่ใช่หลวงปู่โต๊ะนะครับต้องอธิบายก่อนนะครับไม่รู้ว่าเจ้าของเขายังไง จำสับสนหรือเปล่าอันนี้เป็นพระปิตานะครับณหัวเข่าเขาเรียกว่าพระปิตาณหัวเข่าข้างรัศมีนะครับพระปิตาณหัวเข่าข้างรัศมี เจ้าคุณผลนะครับเจ้าคุณผล วัดหนัง ก็คือวัดเดียวกับหลวงปู่เอี่ยมเลยนะเจ้าคุณผลวัดหนัง นะฮะ เจ้าคุณผลวัดหนังนี่เป็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมส่องแป๊บหนึ่ง เพราะว่าพระเขาเนี่ยจะมีจานทุกองค์นะครับ ต้องเป็นจานเก่าด้วยนะไม่ใช่จานเงาๆนะต้องเป็นจานเก่าด้วยนะครับ นี่ พระเขาเนี่ยจะมี จะมีจานทุกองค์ นะครับ เนี่ยผมจะให้ดู เนี่ยฮะพระเป็นลักษณะพิมพ์แบบนี้นะครับแล้วผมจะเล่าประวัติให้ฟังนะครับพระชุดนี้เนี่ยเป็นพระเก่าเก็บเลยเป็นของลังนะครับเป็นลังของสมัยก่อนเขาอยู่กรุงเทพมหานครนะครับก็ กลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดพิจิตรนะครับเพราะว่าเป็นเขาเป็น พูดง่ายๆเป็นเขยพิจิตรนะครับแล้วก็พระชุดนี้ติด มาด้วยซึ่งพระชุดนี้เนี่ยสร้างในปีศูนย์เก้านะครับที่จังหวัด กรุงเทพมหานครนะฮะ ก็คือวัดหนังวัดเดียวกับหลวงปู่เอี่ยมนะครับสร้างโดยเจ้าคุณผลวัดหนังนะครับลูกศิษย์หลวงปู่เอี่ยมนะ ในปีศูนย์เก้า นะฮะสร้างแล้วก็พระทุกองค์จะต้องมีรอยจานนะครับจานที่เป็นจานนะฮะเนี่ยฮะเป็นลายมือนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะท่านเห็นเห็นรอยจานไหม นี่ไหมครับนี่ ก็จัดว่าเป็นพระที่ยังไม่ไม่มีราคาแพงมากนะครับน่าเก็บเป็นพระเก่าที่น่าเก็บนะครับเป็นพระเก่าที่น่าเก็บ นี่นะครับนี่นะฮะ นี่นี่ นี่ เป็นพระที่แบบ น่าใช้น่าเก็บยังไงก็พุทธคุณไม่แพ้หลวงปู่เอี่ยมแน่นอนนะครับเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์สายตรงอยู่แล้วนะครับสายพุทธาคมพุทธาเวทนะฮะแล้วสาเหตุที่เจ้าของบอกว่าได้รับ นะครับได้รับจากมือหลวงปู่โต๊ะก็คือ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ เป็นพระที่ปลูกเสกร่วมปลูกเสกร่วมนะฮะแล้วก็ หลวงปู่โต๊ะ ได้ปลูกเสกด้วยนะครับในรุ่นนี้นะครับได้นิมนต์หลวงปู่โต๊ะไปร่วมปลูกเสกในพิธีปลูกเสก และซึ่งในพระสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็คือพอปลูกเสกเสร็จอะไรเสร็จนะฮะเขาก็จะให้ นะครับพระจำนวนหนึ่งแก่พระเกจิที่มาร่วมปลูกเสกด้วยก็เพื่อเอาไปแจกจ่ายญาติโยมนะครับเอาไปแจก นะครับแล้วก็ หลวงปู่โต๊ะก็น่าจะได้รับแจกมานะครับ แล้วก็เอามาให้ญาติโยมได้ใช้กันเพราะว่าบางคนก็ได้จากหลวงปู่โต๊ะ บางคนก็ได้จากวัดหนัง นะฮะก็ถือว่าเป็นพระที่ดีน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับหนึ่งเลยได้หลวง ปู่โต๊ะปลุกเสกเจ้าคุณผลปลุกเสกแล้วก็มีเกจิอีกมากมาย หลายท่านเลยนะครับในปีศูนย์เก้าร่วมปลุกเสกนะครับนี่ก็ นะก็จะเป็น นะฮะเนี่ยเนี่ยเป็นพิมพ์อย่างนี้เนี่ยเขาจะมีจานทุกองค์นะครับจะมีต้องต้องมีจานทุกองค์นะครับต้องมีจานทุกองค์นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับสร้างในปีศูนย์เก้านะครับนี่ นะฮะ สร้างในปีศูนย์เก้า นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมี ประวัติที่เขาลงไว้นะครับ ว่ามีหลวงปู่โต๊ะ นี่นี่นี่ท่านเป็นศิษย์หลวงเนี่ยฮะ คนสำคัญและได้อุปสมบท ที่วัดหนังโดยมีหลวงปู่เอี่ยม นี่ นี่เห็นไหมครับนี่เป็นพระอุปชา นะครับ นี่ เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีเดี๋ยว นี่นี่นี่ท่านได้สร้างพระปิดตาตามแบบหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับณหัวเข้าพิมพ์พระปิดตาท้องอุด้านหลังมีจานนะครับ นี่นี่ เอ๊ะไม่แน่ใจว่า อันนี้เขาจะบอกหรือเปล่า เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่ง แต่ประวัติทุกกลุ่มนะครับทุกเว็บ จะต้องมีหมดนะครับจะต้องมีบอก นะครับว่า ใครปลุกเสกบ้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองหาให้ดูนะครับ ศึกษาร่วมกันที่แรกผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นอะไรแล้วก็เราต้องมา search อย่างนี้แหละครับ มา search ดู โหเป็นพระที่น่าใช้และเป็นพระบ้านด้วย จริงๆถ้าเป็น ถ้าจริงๆถ้าเป็นหลวงปู่โต๊ะเนี่ยโหผม บานเลย ท่วม <laughs> ท่วมบานเลยจริงๆนะครับ นี่นี่นี่เขามีในรายการประกวดงานใหญ่ด้วยเห็นไหมครับวัดจุกเชอเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่นี่พิมพ์นี้เลยแล้วก็จานตัวเดียวกันนะครับจานตัวเดียวกันนะฮะลายมือเดียวกันด้วยนะฮะนี่สังเกตง่ายๆเลยลายมือเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะม้วนๆเนี่ยลายมือเดียวกันเนี่ยพิมพ์เดียวกันชัดเจนนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ ผมต้องหาให้เจอ เพราะว่าไม่รู้ว่าเจอไว้เว็บไหน บอกว่าหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก จริงๆเป็นพระเนื้อชินตะกั่วเนี่ยโอ้โหที่หายากมากนะครับ หายากสุดๆแล้วนะฮะ หายากมาก ก็พี่ๆท่านใดนะครับอยากได้ไปใช้ผมแบ่งแล้วกันนะครับผมไม่สนใจว่าในเว็บจะราคาหลักพัน หรือหลักกี่พันนะครับผมเอามาแบ่งปัน นะครับพร้อมรับประกันให้นะครับ ในราคา หลักร้อยนะครับหลักร้อย นะฮะแล้วมีจำนวนไม่เยอะมากนะครับในนี้เนี่ยมีลูกค้าประจำของผมก็ ท่านเป็นตำรวจนะครับนายใหญ่ท่านก็จองไว้สิบองค์นะครับก็มีแค่ไหนก็แค่นั้นเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้า ถ้ามีโอกาสได้เหมาเขาอีกหรือถ้าเขามีอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอามาแบ่งปันอีกนะครับวันนี้ก็ เนี่ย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 ฉันมีประวัติต้องลองหาอ่านดูนะครับใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเขามีบอกมาเลยนะฮะ นี่ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่นี่นี่ เนี่ยอ่ะ นี่ผมจะให้ดู ความสวย นะครับพระทุกองค์เหมือนกันนะครับดูแค่ถุงถุงก็รู้แล้วถุงเก่าๆทั้งนั้นเลย นะฮะ จะให้ดู นี่นะครับนี่ พระเนื้อชินตะกั่วเนี่ยเขาบอกว่าได้รับ นะครับได้รับพุทธคุณเยอะกว่าเนื้ออื่นนะครับเป็นตะกั่ว เนี่ยนะฮะ โอ้ยสายวัดหนังไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับสายวัดหนังเนี่ยโห ไม่ต้องกลัว สายเหนียว นี่ฮะประหลอดแห้งๆเห็นไหมครับตะกั่วประหลอดแห้งๆอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ โหเมื่อวานผมตื่นเต้นมากนะผมก็ไม่รู้ว่าไม่เคยไม่เคยได้พระเยอะแบบนี้นะฮะ แล้วก็เป็นทางเดียวกันเลย นะ นี่ โหเขาบอกว่าเก็บมาไม่รู้จักกี่ปีกี่ปีแล้วเพราะว่าเขาจำได้ว่าในวัยเด็กของเขาเนี่ยก็มีพระองค์นี้อยู่แล้วพระชุดนี้อยู่ในตู้แล้วนะฮะ พี่ท่านนี้ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ามีอายุแล้วน่าจะเป็นพระของพ่อเขา นะฮะเนี่ยก็มีประมาณ เหลือๆสักไม่ไม่เหลือไม่เยอะแล้วนะครับในนี้ก็มีคนจองไว้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับเผื่อ สมาชิกท่านใดอยากได้ไว้ใช้นะครับเนี่ยฮะสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะ นี่นี่นะฮะ นี่สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นะฮะ นี่ เป็นพระที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับเหนียวแน่นอน นะครับสายนี้ <laughs> วันนี้ก็มีพระเครื่องมาไม่เยอะหรอกพอดี ได้เหมาชุดนี้มาก็เลยลองเอามาไลฟ์ดูอย่างเดียวนะครับก็ พวกนี้ก็เป็นนะฮะพระย่อยๆที่เขาเหมาติดมานะครับเป็นโอเพชรวัดท่าหลวง ก็เป็นพระใหม่ไม่แพงนะครับปีสี่สิบเนี่ย นะครับเผื่อเผื่อใครจะเก็บก็นะฮะผมมีแบ่งห้ากล่องนะครับก็บ้านเดียวกันนี่แหละฮะก็ซื้อมานะครับไม่รู้จะเอาอะไรมาก็มีพระเพชรเนื้อเงินก็เลยเอาติดมาด้วยนะครับ หลักๆก็จะเป็นนะฮะปิดตานะฮะต้องบอกย้ำกันเลยว่าผมแบ่งปันหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมเชื่อว่าไม่แพงนะครับเอาไปยังมีกำไรเลยนะฮะเอาไปยังมีกำไรเลย ก็พูดโดยตรงๆแหละผมก็เหมามา บ้านๆในราคาที่ไม่สูงมากเพราะว่าถ้าผมซื้อมาสูงผมก็ต้องมาขายแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ในราคาสูงนะครับผมก็พยายามจะ นะฮะทำราคาให้มันได้พอดีพอดีกันนะครับ ทั้งคนขายได้บ้างนะครับคนคนเช่าก็เช่าได้โดยที่ไม่ไม่ไม่เหนื่อยมากนะฮะก็สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะพระชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นนะฮะ นอกสายสวยไม่สวยผมประกันให้แล้วก็ถ้าใครปิดมาจองมานะครับผมจะเลือกเฉพาะองค์ที่มีจานให้เท่านั้นนะครับเพราะว่าพระบางองค์เนี่ยก็ไม่มีจานนะครับไม่ได้จานทุกองค์นะฮะผมจะเลือกเฉพาะองค์ที่มีจานให้เท่านั้นนะครับและบอกตรงนี้เลยว่าไม่ขายเหมานะครับแบ่งปันให้ทั่วกันนะฮะแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับนี่ครับเบอร์โทรไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ การเช่าพระเครื่องของผมเนี่ยไม่ว่า จะเป็นนะฮะพระหลักพระย่อยมีเก็บเงินปลายทางทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นพระหลักในราคาหลักหมื่นหลักพันจะ ผ่อนผมก็ยินดีนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจ่ายเงินสดนะครับผ่อนผมก็ยินดีนะฮะ แล้วก็ในไว้โอกาส แน่ไม่แน่ใจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันลืนจะมาลงคลิป ที่พระเครื่องมากมายหลาย มุมเอามาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาอย่างเดียวต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากอุดหนุนด้วยนะครับพระแท้พระดีนะครับหนาซักเหล็กขอบคุณมากครับ